คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมครับกับช่อง My Army ครับผมมาครับวันนี้อ่าได้ฤกษ์สักทีครับสำหรับการประกาศรางวัลสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม อ่าหลังจากที่ดองกันมานานนะเพื่อนๆเริ่มถามมาเฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะแจกสักทีวะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยววันนี้มาเริ่มแจกกันเลยแล้วกันครับสำหรับรางวัลสำหรับผู้โชคดีครับผม สำหรับผู้ร่วมกิจกรรมนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าสิบหกคนนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะสุ่มรางวัลแจก จำนวนห้ารางวัลรางวัลละสองร้อยบาทนะครับมามาเริ่มกันที่รางวัลที่หนึ่งเลยครับผม รางวัลแรกครับเป็นของคุณ อ่าอะไรเนี่ยคุณ เอ ยู นะ อ่านว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆครับสุดอีกแล้วเออ ก็ยินดีด้วยนะครับก็เดี๋ยวแคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ผมทางไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับ ไปครับรางวัลต่อไปครับผม รางวัลที่สองครับเป็นของคุณ ไอ เอฟ นะครับนะ ของจริงจัดๆแน่นอนอยู่แล้วครับผมนะ <laughs> โอเคแคปหน้าจอมาแล้วก็ส่งมาให้ผมทางไลน์ได้เลยนะครับ รางวัลที่สามครับผม เป็นของคุณ เป็นของคุณดาร์คโหคุณนี้นี่ได้โคตรบ่อยนะ โอ้โหดวงดีเกินเออมา แคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ผมทางไลน์ได้เลยนะครับ โอเคมารางวัลที่สี่ครับผม เป็นของคุณ คุณ คุณคุณน้ำพรใช่ไหมอ่านถูกไหม ถ้าอ่านไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับผมสุดจริงๆคุณไมอามี่ขอบคุณนะครับแคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ผมทางไลน์ได้เลยนะครับ รางวัลสุดท้ายครับผมมา จะเป็นของใครเอ่ยเป็นของคุณแบ็คบ้านโป่งโอ้โห จบสวยไง โอเคแคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ผมทางไลน์ได้เลยนะครับ ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับสำหรับผู้โชคดีทั้งหมดจำนวนห้ารางวัลนะ สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลก็เดี๋ยวแคป หน้าจอแล้วก็ส่งมาให้ผมทางไลน์ได้เลยนะครับผมส่วนคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเดี๋ยว เดือนหน้านะเดี๋ยวผมมีกิจกรรมมาแจกเพื่อนๆอีกแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยละกันโอเคสำหรับในคลิปคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยินดีกับคนได้รางวัลด้วยนะครับผมโอเค bye bye ครับ